ครับ ขอบคุณผู้ร่วมสนใจทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนะครับจะนำเสนออุปกรณ์นะครับ ชุดทดสอบเชื้อแบคทีเรียก่อโรคในระบบทางเดินอาหารของมนุษย์นะครับ ชื่อเชื้อแคมพิโลแบคเตอร์นะครับ สายพันธุ์ที่อาจจะเคยได้ยินก็คือ เจจูไนนะครับ ก่อโรคในลำไส้เล็กนะครับ ชื่อชุดทดสอบนี้คือวุ้นอาหารความหนืดสูงนะครับ คัดแยกเชื้อแคมพิโลแบคเตอร์ครับ อขออภัยแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ทำไม่เป็นละ <laughs> นะครับ หรือเรียกว่าเป็น แคมปี้ นะครับ Subsurface Motility Test คือชุดอาหารนี้นะครับ จะดูสมบัติการเคลื่อนที่ภายใต้วุ้นอาหารของเชื้อแคมพิโลแบคเตอร์นะครับ คือเชื้อแบคทีเรียชนิดอื่นจะไม่สามารถเคลื่อนที่ ในวุ้นอาหารที่มีความเข้มของเปอร์เซ็นต์เจลสูงๆได้นะครับ ยกเว้นเชื้อแคมพิโลแบคเตอร์นะครับ ชุดทดสอบวันนี้ก็จะประกอบด้วยห่วง เขี่ยเชื้อนะครับ ขนาดมาตรฐาน สิบ ไมโครลิตรนะครับ แล้วก็ตัว plate จานอาหารที่มีสูตรอาหารที่เราใส่ลงไปนะครับ ก่อนอื่นก็รู้จักโอ้ แบคทีเรียตัวนี้ก่อนนะครับ แคมพิโลแบคเตอร์นะครับ เป็นแบคทีเรียที่หน้าตาสนุกมากนะครับ จะเห็นว่าเป็นเกลียวนะครับ ตัวเล็กที่สุดเล็กกว่าอีโคไลนะครับ ติดสีแดงนะครับ เวลาย้อมสี Gram stain ด้วยความที่มันเป็นรูปเกลียวแบบนี้นะครับ เวลาเข้าไปอยู่ในทางเดินอาหารของเรานะครับ มันก็จะมีความสามารถพิเศษในการแทรกตัวทะลุเยื่อบุ ผิวหน้าทางเดินอาหารนะครับ แล้วก็จะทำลายตัวเนื้อเยื่อทางเดินอาหารของเราได้นะครับ ทำให้การก่อโรคนั้นอันตรายกว่าเชื้ออีโคไลหรือซัลโมเนลลาที่ปนเปื้อนในอาหารที่เรารู้จักนะครับ เชื้อตัวนี้มาจากไหนนะครับ อยู่ในร่วมในระบบทางเดินอาหารของสัตว์ปีกนะครับ โดยเฉพาะไก่นะครับ ที่อุณหภูมิร่างกายสูงประมาณ สี่สิบสอง องศานะครับ เพราะฉะนั้นเชื้อตัวนี้จะโตได้ดีที่อุณหภูมิสูงนะครับ เมื่อไก่นะครับ ถูกทำการแปรรูปเข้าสู่กระบวนการผลิตนะครับ ตัวเชื้อก็อาจจะปนเปื้อนทั้งบนตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ไก่สดนะครับ หรือแม้กระทั่งเอาเนื้อไก่ไปแช่เย็นแล้ว ก็มีรายงานวิจัยพบว่าเชื้อก็ไม่ตายนะครับ ยังอยู่ในเนื้อไก่สดนั้น เมื่อไปอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมก็สามารถก่อโรคได้เช่นกันนะครับ เช่นกันตัวเชื้อที่ปนเปื้อนในแหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำดิบ จากโรงงานแปรรูปนะครับ ก็จะปนเปื้อนเข้าสู่สิ่งแวดล้อมได้เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อมนุษย์รับประทานอาหารหรือแหล่งน้ำดิบที่ปนเปื้อนเชื้อเข้าไปนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคได้ครับ ที่น่าตกใจก็คือผลิตภัณฑ์เนื้อไก่นะครับ ทั้งในประเทศไทยและก็ทั่วโลกนี้นะครับ โดยเฉพาะไก่สดนะครับ และไก่แช่แข็งนะครับ พบว่าตัวอย่างประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียแคมพิโลแบคเตอร์อยู่นะครับ จากรายงานของสมาคม ผลิตนะครับแปรรูปเนื้อไก่เพื่อส่งออกของประเทศไทยนะครับเมื่อปีที่แล้วครึ่งปีแรกนะครับ มูลค่าการค้านะครับจะเห็นว่าประเทศไทยผลิตเนื้อไก่เพื่อการส่งออกนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น ตันคิดเป็น สี่หมื่น ล้านบาทนะครับโดยตลาดใหญ่ของเราอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็สหภาพยุโรปนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวเนื้อไก่ผลิตภัณฑ์จากเนื้อไก่นี่แหละจึงเป็นเป้าหมายที่คุณภาพทางจุลชีววิทยาจะต้องสอบผ่านนะครับนอกจากตรวจ อีโคไลนะครับหรือเชื้อซัลโมเนลลานะครับ เอนโทรแบคเตอร์ ยีสต์ ลิสทีเรียโมโนไซติเนสอื่นๆแล้วนะครับ มาตรฐานหนึ่งที่ประเทศทางยุโรปใช้นะครับก็คือ ไม่ควร ไม่ใช่ไม่ควรนะครับต้องไม่เจอเชื้อแคมไพโลแบคเตอร์นะครับโดยเฉพาะสายพันธุ์เจจูไนและก็โคไลในอาหารเนื้อไก่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่สดหรือว่าไก่แช่แข็งก็ตามนะครับดังตารางสีแดงอันนี้นะครับตัว N ก็คือไม่พบนะครับจะต้องไม่พบ เชื้อพวกนี้ปนเปื้อนในอาหารเลยเมื่อเทียบกับ อีโคไลนะครับหรือโคลิฟอร์มแบคทีเรียอื่นพบได้แต่ว่ากำหนดจำนวนที่พบไว้ว่าจะต้องไม่เกิน จุดที่เขารับได้นะครับแต่เชื้อตัวนี้เป็นเชื้อก่อโรคจะต้องไม่พบนะครับ วิธีมาตรฐานที่ตรวจเชื้อตัวนี้นะครับในห้องปฏิบัติการนะครับ อันนี้ recommend ทั้งจาก ยู เอส เอฟ ดี เอ องค์การอาหารและยาสหรัฐอเมริกาแล้วก็ ไอ เอส โอ ของทางยุโรปนะครับเหมือนกันก็คือนำตัวอย่างเนื้อไก่ที่สงสัยมานะครับ ทำการเพาะเลี้ยงนะครับแยกเชื้อเพราะว่าในทางจุลชีวะนั้น จะบอกได้ว่าเชื้อตัวไหนก่อโรคนั้นเราจะต้องแยกตัวเชื้อออกมาให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นการตรวจโดยการเพาะเลี้ยงเชื้อยังเป็นสิ่งจำเป็นถึงแม้จะต้องใช้เวลาในห้องปฏิบัติการก็ตามนะครับ พอเลี้ยงเสร็จแล้วนะครับก็จะต้องมาทำการทดสอบสมบัติทางชีวเคมีของเชื้อนะครับซึ่งเชื้อตัวนี้นี่คือตัวอย่างอาหาร selective อาหารจำเพาะนะครับเป็น commercial ที่ใช้อยู่โดยทั่วไปสีดำอันนี้นะครับตัวโคโลนีของเชื้อสีขาวใสนะครับสีดำนี้เพราะว่าใส่ส่วนประกอบที่เป็นผงถ่านลงไปนะครับเชื้อตัวนี้ไม่ชอบอากาศ จึงต้องสร้างสภาวะพิเศษในการเพาะเลี้ยงให้มีเกือบจะเป็นสภาวะไร้อากาศนะครับคือไร้ออกซิเจนนะครับคำว่าไร้อากาศ ก็คือจะต้องใช้อาหารสีดำอันนี้ซึ่งมีราคาแพงนะครับหรืออีกทางเลือกหนึ่ง ใช้ซองแก๊สพิเศษนะครับเพื่อดูดซับออกซิเจนให้ได้ปริมาณน้อยที่สุด ที่เชื้อตัวนี้ชอบและจะเจริญขึ้นมาได้นะครับนี่คือความยุ่งยากว่าจะต้องแยกเชื้อนะครับเสร็จแล้วก็ตามด้วยการทดสอบทางชีวเคมีอันนี้นะครับซึ่งก็จะมีชุดทดสอบการใช้น้ำตาลของเชื้อการใช้ amino acid หลายชนิดนะครับยุ่งยากมากนะครับรวมกับค่าต้นทุนที่จะต้องทำการ สร้างบรรยากาศที่มีออกซิเจนต่ำๆนะครับทำให้วิธีการตรวจทดสอบหาเชื้อตัวนี้ในห้องปฏิบัติการค่อนข้างยุ่งยากนะครับในโรงพยาบาลตัวอย่างผู้ป่วยอุจจาระผู้ป่วยนั้นแทบจะข้ามเชื้อตัวนี้ไปเลยนะครับว่าจะเป็นสาเหตุก่อโรคหรือไม่นะครับก็จะไปโฟกัสในกลุ่มพวก Enterobacteriaceae นะครับ E. coli Salmonella ซะส่วนใหญ่นะครับนี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่นำมาซึ่งการพัฒนานะครับตัวสูตรอาหารสำเร็จรูปตัวนี้นะครับเรียกว่าเป็น อาหารความหนืดสูงนะครับสำหรับทดสอบการเคลื่อนที่ใต้ผิวหน้าอาหารของเชื้อแคมพิโลแบคเตอร์นะครับตัว plate อาหารประกอบด้วยหนึ่งนะครับจานอาหารเพาะเชื้อนะครับเบอร์สองก็คือ loop เขี่ยเชื้อนะครับขนาดสิบไมโครลิตรตัวอย่างสิบไมโครลิตรนะครับเบอร์สามคือตัวเนื้อวุ้นอาหารนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเราจะได้เป็น product สีเขียวนะครับตัววุ้นนี้มีตัวเจลนะครับอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูตรของอาหารเหลวนะครับซึ่งเหมาะสมกับการเจริญของเชื้อแคมพิโลแบคเตอร์นะครับอาหารเหลวอันนี้เมื่อฟอร์มตัวเป็นเจล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเราจะมีการเติมตัว indicator คือจะบอกความเปลี่ยนแปลงระหว่าง พี เอช กรดและด่างที่จะได้ช่วยในการมองหาตัวเชื้อได้ง่ายขึ้นนอกจากดูโคโลนีของเชื้อแบคทีเรียนะครับนั่นคืออาหารสีเขียวในสภาวะปกติอย่างรูปนี้นะครับเมื่อเราลงตัวอย่างเชื้อลงไปนะครับถ้าตัวอย่างอาหารนั้นมีเชื้อแคมไพโลแบคเตอร์ปนเปื้อนอยู่นะครับ ใต้ผิวหน้าวุ้นเชื้อก็จะเคลื่อนที่แทรกตัวไปได้ด้วยความที่มันเป็นรูปร่างแบบ เกลียวนะครับแล้วก็ใช้สารอาหารที่เป็น amino acid นะครับเชื้อตัวนี้ไม่ใช้น้ำตาลนะครับก็จะทำให้เกิดสภาวะเป็นด่างขึ้นมาก็จะเปลี่ยนสี indicator จากสีเขียวนะครับก็จะได้โซนการเคลื่อนที่อยู่ใต้ผิวหน้าวุ้นที่เป็นสีน้ำเงินนะครับแบบนี้ เช่นกันถ้าเป็นตัวอย่างที่เราตรวจนะครับเป็นเชื้อแบคทีเรียอื่นๆปนเปื้อนเช่น อี โคไล ซัลโมเนลลานะครับเชื้อพวกนี้ใช้น้ำตาลนะครับเพราะฉะนั้น Product จากการใช้สารอาหารก็จะได้เป็นกรดนะครับก็จะได้วงเชื้อเจริญที่ใต้จุดที่เราลงเชื้อไปเนี่ยนะครับวงจะแคบกว่าเชื้อซัลโมเนลลาเชื้อแคมไพโลแบคเตอร์นะครับเพราะว่าเชื้อของเรามันเคลื่อนที่แทรกตัวได้ดีแต่ถ้าเป็นเชื้ออื่นนั้นก็เจริญอยู่ภายใต้จุดที่เราลงเชื้อแคบๆนะครับแล้วก็จะให้สี indicator เป็นสีเหลืองคือเป็นกรดนะครับนั่นคือบอกได้ทั้งสภาวะที่มีเชื้อเจริญมีโซนการเคลื่อนที่ใต้ผิวหน้าร่วมกับการเปลี่ยนแปลงของ indicator นะครับจากสีเขียวกลายเป็นสีน้ำเงิน อย่างนี้คือเชื้อแคมไพโลแบคเตอร์ปนเปื้อนอยู่ในสิ่งส่งตรวจของเรานะครับ ข้อดีนะครับของเจ้า plate อาหารตัวนี้ก็คืออันที่หนึ่งนะครับ หลังจากได้ตัวโคโลนีของเชื้อจากการแยกเชื้อมาแล้วนะครับ แทนที่จะต้องไปทำการทดสอบชีวเคมีหลายขั้นตอนและใช้เวลาเพิ่มอีกนะครับ จะจบทุกอย่างภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากได้โคโลนีเชื้อนะครับ ลงอาหารชนิดนี้ ดูการเคลื่อนที่ ดูการเปลี่ยนสี indicator ก็จะบอกได้ว่าเป็นเชื้อแคมไพโลแบคเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ซองแก๊สนะครับ หรือตู้บ่มเชื้อบรรยากาศที่มีออกซิเจนน้อยๆพิเศษนะครับ ก็จะลดต้นทุนในส่วนตรงนั้น เพราะว่าสูตรอาหารเหลวที่เอามาเตรียมเป็นเจลอันเนี้ย มีตัวสารเคมีบางอย่างนะครับ ที่ดูดซับออกซิเจนอยู่แล้ว plate ตัวนี้จึงสามารถวางในตู้บ่มที่อุณหภูมิ สี่สิบสอง องศาธรรมดาบรรยากาศปกติได้นะครับ ไม่ต้องสร้างภาวะพิเศษขึ้นมานะครับ จึงจะลดต้นทุนและก็ความซับซ้อนนะครับในการตรวจวิเคราะห์เชื้อตัวนี้ในตัวอย่างอาหาร หรือแม้กระทั่งในฟีซี่อุจจาระของผู้ป่วยนะครับที่ได้รับเชื้อตัวนี้เข้าไปนะครับ ปัจจุบันนะครับงานชิ้นนี้อยู่ในขั้นตอนของการตีพิมพ์นะครับเป็นงานวิจัยนะครับ โดยเปรียบเทียบกับวิธีมาตรฐานที่ทำกันในห้องปฏิบัติการ พบว่าได้ประสิทธิภาพไม่ต่างกับวิธีมาตรฐานนะครับ แต่ว่าจะช่วยลดขั้นตอนแล้วก็ลดอุปกรณ์ที่มีราคาแพงนะครับ สิ่งที่กำลังมองหาอยู่นะครับคือผู้ประกอบการที่จะ นำเจ้า plate อาหารในนี้นะครับไป ทำใน สเกลที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ทั้งในระดับโรงงานอุตสาหกรรม หรือแม้กระทั่งห้องตรวจวิเคราะห์ทางการแพทย์นะครับ เพราะว่าผมทำเนี่ยคือเพื่องานตีพิมพ์ทางวิชาการเท่านั้นนะครับ และในอนาคตถ้าใช้งานได้นะครับ ก็จะไปมีบทบาททั้งในการตรวจวิเคราะห์ แบคทีเรียก่อโรคตัวนี้ในโรงพยาบาลนะครับ รวมถึงในไลน์ผลิตที่จะต้องคอยสกรีนหาเชื้อตัวนี้ ไม่ให้ปนเปื้อนอยู่ในตัวอย่างอาหาร โดยเฉพาะเนื้อไก่นะครับ ทั้งชนิดสดแล้วก็แช่แข็งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจ ขอบคุณครับ